อ้าวไม่เป็นไรพ่อเดินไปเลย ค่ะเดินไปเลยค่ะ
ได้ไหม
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
มาดูเที่ยวนี้จะติดไหม
ค่ะดูนะคะเที่ยวนี้นะ เที่ยวนี้จะติดไหมคะ ช่วยกันลุ้นนะคะ ยกยอใหญ่นะคะวิถีบ้านๆนะคะ ช่วยกันลุ้นนะคะว่างวดนี้จะได้ไหมจะติดไหม จะติด จะติดไม่ติดเอ่ยช่วยกันลุ้นนะคะ ช่วยกันลุ้นติดไหมเนาะ โอ้ โอ้ดูนะคะดูนะคะ
ถ่ายให้มันเห็น
กำลังจะยกขึ้นมานะคะดูนะคะโอ้มีปลา อุ้ยปลาปลาเจอเจอไอช่อนเจอไอช่อน ดูนะคะดูนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆดูนะคะมีปลาช่อนหนูตัวเบ้อเร่อเลย ดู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 นี่นี่ติดติดยกยอนะคะยกยออันใหญ่นะคะ โอ้ตัวนี้กี่ประมาณกี่ขีดอะพ่อ
ประมาณเจ็ดขีดแปดขีด
ประมาณเจ็ดแปดขีดนะพ่อเนาะ ดูเพื่อนดูนะคะนี่ยกยอนะคะ ยกยอยกยอใหญ่นะคะค่ะขอบคุณนะคะถ้าคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะวิถีบ้านๆนะคะขอบคุณนะคะถ้าชอบกดติดตามนะคะค่ะสวัสดีค่ะ